ท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ย กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมเนี่ยจะได้มีแรงฮึดทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ขอบคุณครับ ซูม เรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไงกัน ซึม ฮ่า จิตวิญญาณดั้งเดิม รูปแบบของจิตวิญญาณจิตใจ ฮึ เย่อ ร่างกายเต่าที่อยู่ในช่วงความเป็นความตายจะก่อเกิดทหารวิญญาณอมตะ ฮึ เยอะ ฮ่า แต่นี่มัน เย่อ ร่างจิตต่อสู้ที่เกิดจากความหลงไหลครั้งสุดท้ายของเซียน ร่างจิตวิญญาณ เย่อ เป็นเวลานานแล้วที่ทุกโลกที่ขาดวิถีแห่งสวรรค์ไม่ได้ตอบสนองต่อการดำรงอยู่ของใครทั้งสิ้น เป็นเวลานานแล้วที่ทั่วทั้งโลกขาดวิถีแห่งสวรรค์ไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการของใคร ออร่าระหว่างสวรรค์และโลกดูเหมือนเป็นดั่งงานเทศกาลที่คอยอยู่เคียงข้างรอบตัวเขา และปฏิบัติการภารกิจที่ห่างหายไปเนิ่นนาน เย่อ เช่นเดียวกับภัยพิบัติที่แท้จริง เปี้ยง ชนะแล้ว แต่ยังไงมันก็ไร้ความหมาย ความหวังเดียวที่แลกกับความหวังที่พังทลาย ซึ่งมันเลวร้ายเกินไป ลืมมันไปเถอะ ให้ฉันทำลายโลกนี้ไปพร้อมกับเจ้าเสียเถอะ จิตวิญญาณเซียนต่อสู้เจ๋งกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย ถือว่าเป็นไปได้อย่างราบรื่น เอ๊ะ เธอกำลังทำอะไรเนี่ย ทำไมนายยังไม่ตายล่ะ แล้วอาการบาดเจ็บของนายไปไหนแล้ว นี่ฉันเกือบทำลายโลกแล้วนะ ถึงฉันไม่มีร่างเซียนแต่ฉันก็เป็นผู้บ่มเพาะนะ อย่างน้อยฉันก็ควรรู้วิชาอะไรบ้างสิ อาการบาดเจ็บที่เกิดจากวิญญาณ วิชาคาถาของมนุษย์มันจะไปมีประโยชน์ได้ยังไงกัน แม้ว่านายจะสามารถเอาชนะวิญญาณชั่วร้ายได้ แต่นายก็จะตายไปด้วยไม่ใช่เหรอ ไม่มีใครถอดจิตวิญญาณได้แบบเป็นๆหรอกนะ เอ๊ะ ไม่ได้เหรอ นี่นายเป็นใครกันแน่เนี่ย เธอก็น่าจะรู้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันชื่อเหอชิว เป็นผู้ฝึกตนคนสุดท้ายของโลกที่ล่มสลาย เพื่อหาหนทางสู่ความเป็นเซียนอมตะ เพราะงี้แหละ ฉันจึงไม่ลังเลที่จะสร้างสวรรค์ขึ้นมาใหม่ เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะ แม้แต่การสัมผัส ย่า นายมันเลว นายอยากจะลักหลับเธองั้นเหรอ หญิงสาวน่ะ นอนไม่ได้สติอยู่ใช่ไหม ก็เพิ่งผ่านภัยพิบัติมาเอง ฉันก็แค่ตรวจสอบว่าเธอร่างเซียนน่ะกำลังควบแน่นอยู่หรือเปล่า นี่มันเป็นตัวอย่างที่สำคัญมากเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอ โย่ ในที่สุดเธอก็ฟื้นสักที ความแข็งแกร่งทางร่างกายน่ะ ไม่เปลี่ยน แต่รู้สึกถึงออร่า แก่นแท้ในร่างก็ไม่มีงั้นเหรอ แต่ดูยังไงยังไงก็เพิ่งผ่านภัยพิบัติมา วิญญาณร้ายก็หายไปหมดแล้ว แต่ทำไมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยล่ะ เอ๊ะ เธอได้ฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหา ถึงฉันจะบอกว่าช่วยเธอให้จุติเป็นเซียน แต่บางครั้งมันก็ล้มเหลวเป็นธรรมดา ขอโทษค่ะ หืม เธอจำได้ทุกอย่างแล้วใช่ไหม ค่ะ ดูเหมือนว่ามันจะอยู่ในฝัน ในจิตใจของฉันมันรู้สึกมันมีแต่เรื่องแย่ๆ และฉันรู้สึกว่าฉันกำลังโจมตีและพยายามจะฆ่าท่าน แต่ เธอรู้สึกเหมือนกำลังควบคุมวิญญาณอยู่ใช่ไหม เข้าใจแล้ว งั้นมาลองกันเถอะ นายอยากตายหรือไง ถึงจะลองเอาจิตวิญญาณออกจากร่างนะฮะ นั่นมันก็แค่ข้อผิดพลาดนิดหน่อย แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจเคล็ดลับได้อย่างสมบูรณ์แล้ว วิญญาณของชั่วร้าย วิญญาณชั่วร้ายของเธอน่ะได้รับการชำระล้างแล้ว งั้นฉันจะเริ่มโจมตีเธอด้วยสายฟ้าเลยนะ เข้าใจแล้วค่ะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด เจอพวกมันแล้ว อย่าปล่อยพวกมันหนีเด็ดขาด เตรียมยิงธนู พระราชาแจ้งให้จับตายได้เลย ขอรับ ถูกเจอตัวแล้วสินะ ช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ไม่ดีแล้ว รีบออกจากที่นี่กันเถอะ ใจเย็นๆ ก็แค่ทหารไม่กี่คนไม่ใช่ปัญหาเลยสักนิด ไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น นายอย่าลืมสิว่าสถานะของนายคือภัยพิบัตินะ ถ้าพวกเขาเข้าใกล้นายมากเกินไปมันจะเกิดปัญหา เออ สลายไปไม่เหลือเลย ถ้าฉันโดนขึ้นมาฉันคงกลายเป็นแบบนี้ใช่ไหม ฉันไม่ได้ตั้งใจพวกเขาทำตัวเองนะ จิตใจของมนุษย์ผสมแปรปรนการเป็นจิตวิญญาณที่ไม่มีความชัดเจน และถ้าเผลอเข้าไปใกล้ภัยพิบัติเมื่อไหร่แล้วก็มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของภัยพิบัติทันที ทำให้พลังภัยพิบัติแข็งแกร่งขึ้นและเพิ่มความยากในการผ่านภัยพิบัติ เพราะงั้นพวกเราควรหาพื้นที่ห่างไกลโดยเฉพาะ อย่างในสถานที่ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คำถามคือผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้จะผ่านภัยพิบัติที่ยากและหนักกว่านี้ได้หรือไม่ จิตวิญญาณของเธอน่ะจะสามารถอดทนและควบคุมมันได้หรือเปล่า นายฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย เจ้าชิว เจ้าจิว ฉันขอถามหน่อยสิ จะเป็นยังไงถ้าจิตวิญญาณชั่วร้ายไม่ได้ถูกชำระล้างด้วยภัยพิบัติ คงจะไม่ได้เกิดใหม่ละมั้ง คงจะไม่เกิดใหม่ เกิดขึ้นใหม่ได้ตลอดเวลาใช่ไหม ยังไม่ได้ชำระล้างงั้นเหรอ มันไม่ใช่ความหลงใหลเหรอ?